นี่เป็น <coughs> ธัมเมกขสถุป สถานที่ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บริบูรณ์สมบูรณ์ที่ ธัมเมกขสถุปนี้ 8:30 แล้วก็ยัง หนาวเย็น จากที่พระองค์ได้ เสด็จ มา ก็ได้มา พบกับ <coughs> ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เจ้าคันธีสถูป แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้แสดงธรรม ก็ได้เสด็จมา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้มาที่นี้ ก็พระองค์ก็ได้แสดง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พูดถึงเรื่องของ หนทางที่ไม่ควรเสพสองทางคือ กามสุขัลลิกานุโยค การหมกมุ่นในกิเลส ก็สุขัลลิกานุโยคการ หมกมุ่นในกิเลสแล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยค การ ทรมานร่างกาย พระเจ้าก็ ว่าเราได้ ทำ ทุกอย่าง ก็ไม่สามารถที่จะ สำเร็จได้ นั้นพระองค์จึงบอกว่าสองทางนี้เป็นหนทาง เลวหนทางที่ ไม่ดี ก็ให้ ปฏิบัติหรือให้เดินตาม มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สองตัวนี้ก็เป็นตัว ปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสองตัวนี้จะเป็นตัวศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสามตัวนี้ตัวเป็น สมาธิตัว ปัญญาที่จะนำพาให้ เป็นความตั้งมั่นตั้งมั่นความเพียร ให้ได้บรรลุ เป้าหมาย ใน การกระทำ นั้นก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ สำคัญ เราได้ ปฏิบัติ เดินตาม มรรคมีองค์แปด เราก็จะได้ บรรลุเป้าหมาย ก็เป็นส่วนที่ สำคัญที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแห่งนี้ แล้วก็ <coughs> เมื่อองค์แสดงธรรมจบก็มี อัญญาโกณฑัญญะท่านได้รู้แจ้งธรรมก็ได้ สำเร็จโสดาบัน ต่อมาก็มีท่านวัปปะ ปัปปะ แล้วก็มาภัตติยะ มหานามะและอัจฉริ บวช ได้สำเร็จโสดาบันก็ได้บวช พอได้พระสงฆ์5รูปพระพุทธเจ้าก็ไปแสดง อนัตตลักขณสูตรที่ธรรมราชิกสถุปทำให้ มีพระอรหันต์ ชุดแรก5รูป ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญ ที่เราได้ มา ควรที่จะมา บูชาสักการะมา สรรเสริญ ตั้งจิตตั้งใจ สร้าง จิตตั้งใจทำให้เกิดขึ้น ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่6มาภาพได้เข้ามา บูชาสักการะ แล้วก็ได้ปฏิบัตินั่งสมาธิ ที่สถานที่ตรงนี้